ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พิเชษฐ์วิริยะจิตรา
สวัสดีครับคุณอำไพครับ เป็นภูมิแพ้มา ยี่สิบ ปี มีอาการจามคันจมูกคัดจมูกตอนกลางคืนนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีริดสีดวงมา สิบ ปี
ค่ะ
โอ้โห สองอย่างเลย
ค่ะ
ภูมิแพ้นี่เป็น ยี่สิบ กว่าปีนี่ก็คือ
ยี่สิบกว่าปีก็คือว่าเอ่อฝนตกก็จะจามตอนเช้ามาก็จะน้ำมูกไหลค่ะ
อืมนอนห้องแอร์หรือเปล่าฮะ
นอนค่ะ
นอนห้องแอร์ตื่นเช้ามาก็จาม
ค่ะ ค่ะ
แล้วดีขึ้นไหมฮะสายๆหรือว่า
อ่าสายๆค่ะพออากาศมันค่อยยังชั่วหน่อยก็จะดีขึ้นนะคะ ค่ะ
แล้วแล้วพอเวลาเป็นนี่รุนแรงแค่ไหนครับ
อะไรนะคะ
เวลาเป็นจามคัดจมูกแต่ละวัน
ค่ะทุกวันค่ะ
แล้วมีมีหลังจากนั้นอาการจะรุนแรงไหมเช่นเอ่อตาแดง
คันคันตาจ้ะคันตาค่ะ
คันตา แล้วทำยังไงครับ
ก็คือไปอ่าหาหมอแล้วก็ให้กินยาแก้แพ้ค่ะ
ก็ทานยาแก้แพ้
ใช่ค่ะ
อ่าฮะแล้วก็ต้องทานอย่างนี้มา ยี่สิบ ปี
ใช่ค่ะแล้วก็
ทุกวัน
ทุกวันค่ะแต่ต้องหัน ตอนหลัง
ตั้งตั้ง
ตอนหลังมาหันมาทานวิตามินซีค่ะ
อืม
ค่ะมีเพื่อนแนะนำคุณหมอเภสัชแนะนำก็เลยทานวิตามินซี
แล้วช่วยได้ไหมครับ
ระยะหนึ่งอะค่ะ
ได้ระยะหนึ่งอ๋อก็พอประทังไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วฤทธิ์สีดวงนี่เป็นมาสิบปี
ค่ะ
รุนแรงไหมครับ
รุนแรงค่ะบางคือถ้าเกิดอาการแพ้ขึ้นมาก็คือ ยืนก็คือนั่งนั่งไม่ค่อยได้อะค่ะ คือมันเป็นเยอะค่ะ
อ๋อเป็นหนักเลย
ใช่ค่ะ
เอ่อเคยไปหาคุณหมอ คุณหมอบอกเป็นฤทธิ์สีดวงทวาร
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นคือรุนแรงแค่ไหนฮะ
เอ่อมันมันมันมีหัวออกมาสองหัวค่ะ
อืม
เขาให้ตัดแต่กลัว
อ๋อคุณหมอแนะนำให้ตัด
ใช่ค่ะแต่กลัวค่ะแต่ไม่ตัด
แต่เราไม่ตัด
ค่ะ
แล้วจะจะทำยังไงฮะมัน
ก็คือมามามาอ่ามาทานอาหารเองอะค่ะก็คือไม่ให้ท้องผูก
อ๋อมาปรับพฤติกรรมในการทานอาหารเองทานที่มีเส้นใยมากขึ้น
ใช่ค่ะ ค่ะ อะ ค่ะ
อ่าฮะ แล้วเห็นบอกอะไรนะมีของแสลงก็จะทำให้เป็น
ค่ะ ใช่ค่ะพวกหน่อไม้ดองพวกเนื้อทอดก็จะทานไม่ได้ค่ะพวกนี้
พอทานปุ๊บจะเป็นขึ้นมาอีก
เป็นทันทีเลยค่ะ
เอออันนี้แปลกครับอาจารย์ เป็นไปได้เหรอฮะ
ทานอะไรนะคะ
คือของคุณลำไพเนี่ยเป็นฤทธิ์สีดวงทวารอยู่แล้วแต่พอมื้อไหนมีหน่อไม้ดอง
ใช่ค่ะ
เนื้อทอด จะมีอาการรุนแรงขึ้นมา
ย่อยยาก เนื้อทอดย่อยยาก
อืมก็ไม่รู้นะอันเนี้ยไม่ไม่ไม่กล้าฟันธง
อ๋อฮะแต่ฤทธิ์สีดวงทวาร
แต่ว่าแต่ริดสีดวงทวารเนี่ยจริงๆเขาจะให้ทานอาหารอ่อนอาหารที่มีไฟเบอร์ที่เป็น
อืม
soluble fiber อะไรเงี้ยนะครับเพื่อที่จะให้เวลาถ่ายเนี่ยมันไม่ไปกระทบกระแทกกับตัวริดสีดวงเพราะว่าถ้ามันยิ่งกระทบกระแทกมันจะทำให้เกิดการอักเสบเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ครับ อืม
แล้วหัวมันก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วท้ายที่สุดมันก็จะแตกออกมาเป็นเลือดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ไอหัวพวกนี้มันคืออะไรฮะ มันเป็นเนื้องอกหรือว่ามันเป็นเศษอะไร
คือ ไม่ใช่ค่ะ มันเป็น มันมันมันเป็นคน <laughs> ไม่ใช่มันเป็นหลอดเลือดดำ
อืม
หลอดเลือดดำที่มันมันปอกป่องตัวออกมา ซึ่งสาเหตุเนี่ยมันอาจจะเกิดจากการเสียดสีเวลาเราท้องผูก คือเวลามีก้อนอุจจาระแข็งๆมันเสียดสีอยู่ตลอดเวลา นะฮะมันก็จะทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็ป่องตัวออกมาเป็นก้อนเป็นก้อนใหญ่ขึ้นมา
อืม
ทีนี้เขาบอกว่าแม้กระทั่งถ้าท้องเสียอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันก็ก่อให้เกิดริดสีดวงทวารได้เช่นกัน
อ๋อ
เพราะว่ามันมีอาการระคายเคืองอยู่
อืมอืมแล้วสิบปีก็ทนมาอย่างนี้ตลอด
ทนค่ะ
ว้าก็คือเดี๋ยวก็ถ่ายก็จะมี
ค่ะ
มูกเลือดออกมา
เอ่อไม่ไม่เป็นถึงกับมูกเลือดค่ะแต่จะเป็นติ่งออกมาข้างนอกค่ะ
แล้วคุณหมอก็มีวิธีรักษาคือต้องให้ตัดแต่คุณไม่ตัด
ใช่ค่ะ ไม่ตัดค่ะ
แล้วทนมาสิบกว่าปี
ค่ะ
แล้ววันวันดีคืนดีทำไมถึงรู้สึกว่าเอ๊ะอยากจะหายไม่อยากจะเป็น
ก็คือคือว่าเหมือนอ่ามีพี่เขาแนะนำค่ะแนะนำบีไม่ทานค่ะ
อืม อืม
ก็เลยมาทานค่ะ
อยากหายอะไรก่อนจริงๆเป็นทั้งภูมิแพ้เป็นทั้ง ฤทธิ์สีดวงทวาร
เอ่อจริงจริงๆอยากหายภูมิแพ้ก่อนค่ะ
อ๋ออยากหายภูมิแพ้
ค่ะ
อ่าฮะ
แต่ลินสีดวงนี่คือเป็นผลพลอยได้คือ
คือไม่คิด
ใช่ค่ะไม่คิดว่าจะหาย
ไม่คิดว่าจะหาย
ค่ะ
อ่ะทานภูมิแพ้สูตรสีอะไรฮะ
สีเขียวค่ะบีมเขียวค่ะ
ทานสูตรสีเขียวทานวันละกี่เม็ดฮะ
อ่าสองแคปซูลเช้าเย็นค่ะ
สองแคปซูลเช้า
ก่อนนอน ค่ะสอง
แล้วก็สองแคปซูลเย็น
ค่ะ
อ่าทานอยู่นานเท่าไหร่ครับถึงรู้สึกว่าดีขึ้น
เอ่อ ภูมิแพ้นี่ไม่ไม่มันมันหายไปเลยแต่มารู้อีกทีคือสิบห้าวันลินสีดวงมันยุบไป
อ๋อ
ค่ะ
คือทานสูตร
ค่ะ ค่ะเช้าสองเย็นสอง
เช้าสองเย็นสอง
ค่ะ ค่ะ
นานเท่าไหร่ถึงรู้ว่าภูมิแพ้หายไปนะฮะ
เอ่อสิบห้าวันรู้ว่าลินสีดวงตัวเองหายแต่ภูมิแพ้ไม่ทราบภูมิแพ้คือแบบว่ามันหายไปตอนไหนไม่รู้ค่ะ
ไม่ทันได้สังเกต
ใช่ค่ะ
แต่รู้จริงๆก็คือลินสีดวงหายไป
ใช่ค่ะ
เออ
ก็เลยตกใจกับตัวเอง
เออ
ค่ะ
มันมันเป็นยาผีบอกมาฮะอาจารย์
<laughs> คือจริงๆอาการภูมิแพ้มันต้องหายไปก่อนแน่นอน
ครับ
นะครับถ้าสี่แคปซูลต่อวันเนี่ยไม่เกินเจ็ดวันหรอก ไม่เกินเจ็ดวันถ้าหากเจ็ดวันแล้ว สองเม็ดเช้าสองเม็ดเย็นนะไม่หายแสดงว่าติดเชื้อละ ติดเชื้อในโพรงจมูกละกรณีนั้นก็ต้องใช้ถึงหกเม็ดต่อวัน
อืม อืม ครับ
แล้วก็สามอาทิตย์แต่นี่หายไปอย่างรวดเร็วเนี่ยก็ก็คือภายในเจ็ดวันอะ ชัดเจน ส่วน
ฤทธิ์สีดวง
ริดสีดวงก็สิบห้าวันหนึ่งเดือนก็ควรจะหายไป
อืม
เพราะว่ามันมีลักษณะของการลดลงของ T ลดการอักเสบลง
ครับ
ที เอช สอง ลดลงนะครับแล้วก็เพิ่มการไหลเวียนของเลือดโดยสารที่อยู่ในสารที่อยู่ในแคปซูลนี่เองเนี่ย
อืม
จะเห็นว่า <coughs> คนที่เป็น varicose vein ก็เหมือนกันนะ เลือดขดเส้นเลือดขอดนะครับ
เส้นเลือดขอด นะวันก่อนมีคนถามเหมือนกัน
อันนี้ผมก็คิดว่ามันอาจจะคล้ายๆกันเส้นเลือดขอดที่ของเส้นเลือดดำที่อยู่ที่ที่ทวารหนักที่ตรงตรงนั้นก็ได้นะครับ
อืม อ่าฮะ
เพราะฉะนั้น การไอ้เส้นเลือดขอดเหล่านี้มันจะหายไปดีขึ้นแล้วรวมทั้งไอ้ริดสีดวงก็จะหายไปด้วยซึ่งเกิดขึ้นจากการที่ทำให้เลือดไหลเวียนดีแล้วก็การการอักเสบลดลง
อืม
จากการที่มีการเพิ่มขึ้นของ T helper หนึ่งแล้วก็ T regulator
ครับ อืม
แล้วก็ไปกด ที เอช สอง ให้มันลดลงครับ
ครับ ฤทธิ์สีดวงที่หายไปนี่ไม่ใช่ว่าขาดไป ใช่ไหมฮะอาจารย์
คือมันเกิดจากการไหลเวียนของเลือดไม่ดีนั่นแหละนะฮะ
ครับ
แล้วก็มันก็มี เนื่องจากเราต้องถ่ายอุจจาระอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
แล้วมันเกิดการเสียดสีเนี่ยมันก็ก่อก่อให้เกิดการอักเสบ ซึ่งจริงๆเนี่ย ถ้าหัวใหญ่หรือมีหลายหัวเนี่ยนะฮะที่หมอแนะนำให้ผ่าตัดนะฮะบางทีเขาใช้วิธีผูกเอาก็ได้
อืม
ผูกแล้วให้เลือดไม่ไปเลี้ยง แล้วเนื้อตรงนั้นก็จะตายมันก็จะหลุด หรือเขาก็จะมียา ยาที่ทำให้หลอดเลือดเนี่ยมีความยืดหยุ่นแล้วก็หดตัว
กลับเข้าที่
กลับเข้าที่
อ่า
อันนี้ก็จะช่วยรักษาในกรณีที่หัวริดสีดวงไม่ใหญ่
อืม
แล้วก็มีไม่เยอะ
ครับ
มันก็จะใช้ได้
อย่างกรณีของคุณลำไพน่าจะกลับเข้าที่
ค่ะน่าจะใช่ค่ะ
น่าจะใช่นะก็ทำให้การขับถ่ายเป็นปกติ
ใช่ค่ะ
ลองกลับไปทานหน่อไม้ดองอะไรดูยังฮะ
ลองแล้วค่ะ
เป็นยังไงฮะ
ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นนะ
ไม่เป็นแล้วค่ะ
ภูมิแพ้ตอนนี้เป็นไงฮะ
ก็หายไปแล้วค่ะ
ไม่จามเลยเหรอฮะ
ไม่จามเลยค่ะเช้ามาก็หลับลึกขึ้นนอนนอนหลับสนิทขึ้นค่ะ
อ๋อกลางคืนก็นอนหลับสนิทขึ้น
ใช่ค่ะ
เช้าตื่นสายเลยสิฮะ
ไม่ค่ะตีห้าครึ่ง
อ๋อตื่นตีห้าด้วยเออแต่ไม่จามไม่คัดจมูก
ค่ะ ไม่จามไม่มีคัดจมูกค่ะ
แล้วทุกวันนี้ยังรับประทานเหมือนเดิม
รับประทานค่ะ
เป็นปริมาณเท่าเดิมอะฮะ
เท่าเดิมค่ะ
ก็สองเม็ดเช้า
ค่ะ
สองเม็ดก่อนนอน
ค่ะ
อย่างนี้ต้องทานไปตลอดไหมครับอาจารย์ครับ
ถ้าอยากจะสวยตลอดก็ทานไปตลอด
ไม่ห้ามนะฮะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีผมมีคำถามต่อว่าหลายคนย้ำจังอาจารย์ถามหมดเลยเอ๊ะทำไมทานแล้วสวย
อ๋อก็ตอบตอบได้ทันทีเลยครับสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนังให้
นี่อ่ะเอาของแถมไปอีกหนึ่งอย่างด้วย
ครับ
ค่ะ
นะครับขอบคุณมากเลยครับคุณลำไพครับ